สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ นี่คือจิตครับ นี่คือชีวิตคุณครับ ชีวิตคุณคือจิตที่ประกอบไปด้วยสามชีวิตอย่างแบ่งแยกไม่ได้ คือจิตวิญญาณ วิญญาณ และมนุษย์ จิตวิญญาณ วิญญาณ และมนุษย์ การใช้ชีวิตของคุณนะครับ คุณจะต้องใช้ชีวิตจากภายในสู่ภายนอก คือจากจิตวิญญาณ สู่วิญญาณ และก็มนุษย์ ชีวิตของคุณนะครับ คุณจะต้องใช้ชีวิตจากภายในสู่ภายนอก ไม่ใช่จากภายนอกสู่ภายใน ดังนั้นการใช้ชีวิตของคุณ คุณจะต้องเอ่อใช้เอ่อความเป็นมนุษย์ของคุณเนี่ยทำอะไรก็ตามในโลกภายนอกอะตามโลกภายใน ไม่ใช่ว่าคุณใช้ชีวิตตามโลกภายนอกทำตามโลกภายนอก คุณต้องทำตามโลกภายในของคุณ ถึงจะเรียกว่าเป็นชีวิตคุณจริงๆ ถ้าคุณทำตามโลกภายนอกนะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณเอาชีวิตอื่นเข้ามาสู่ชีวิตคุณเอง คือเอ่อการควบคุมจิตหรือวิญญาณชั่วร้ายอ่ะมันจะเข้ามาในชีวิตคุณจากภายนอกสู่ภายในผ่านความคิดและความเชื่อของคุณ ถ้าคุณทำตามโลกภายนอกล่ะครับ คุณทำตามวิญญาณชั่วร้าย วิญญาณชั่วร้ายจะเข้ามาในคุณในความเป็นมนุษย์ของคุณ ซึ่งคุณก็จะมีอีโก้ การใช้ชีวิตที่มีอีโก้อ่ะคุณจะกลายเป็นจิตวิญญาณชั่วร้าย จิตวิญญาณชั่วร้ายจะมีชีวิตอยู่ในนรก คุณจะอยู่ในนรกไม่จบไม่สิ้น การใช้ชีวิตของคุณ คุณต้องเอ่อใช้ชีวิตจากภายในสู่ภายนอก ภายในคืออะไร ภายในคือความรู้สึก ภายนอกนั่นคือความคิด คุณจะต้องใช้ชีวิตตามความรู้สึก ไม่ใช่ความคิด ความคิดนะครับจะทำให้คุณมีอีโก้หรือวิญญาณชั่วร้าย มันจะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณทำตามความรู้สึกจากภายในออกสู่ภายนอกเนี่ย เอ่อ อันนั้นจะเป็นการสร้างสรรค์ชีวิต มันจะเป็นชีวิตของคุณจริงๆ การใช้ชีวิตเอ่อที่แท้จริงคือใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์โดยไม่คิดครับ คุณจะต้องทำความทำตามความรู้สึกและอารมณ์จากภายในสู่ภายนอก ความรู้สึกนะครับ มันจะเอ่อเกิดขึ้นก่อน ก่อนที่คุณจะมีความคิดนะครับ เวลาคุณรู้สึกอยากไปไหน หรือไม่อยากไปไหน ขอให้คุณทำตามความรู้สึกนั้น เหตุผลมันจะไม่ดีไม่มีหรอกครับ แต่ขอให้คุณทำตามความรู้สึก อันนี้เป็นชีวิตของคุณ ทำไมคุณต้องใช้ชีวิต จากภายในสู่ภายนอก และภายนอกอาจจะต้องสอดคล้องกับภายในด้วยเป็นไปตามความต้องการของภายในทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าถ้าคุณทำตามภายนอกนะครับคุณจะเอาวิญญาณชั่วร้ายเข้ามาอยู่ในตัวคุณคืออีโก้แต่ถ้าคุณทำตามความรู้สึกภายในออกสู่ภายนอกน่ะอันนั้นนะเป็นจะเป็นชีวิตที่แท้จริงของคุณจะเป็นเส้นทางเดินจิตวิญญาณของคุณ เป็นชีวิตของคุณเลยถ้าคุณทำตามความรู้สึกเอ่อ เราจะต้องเอ่อไม่ใช้ชีวิตบนความคิดมันหมายความว่าเราต้องต้องใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เพราะความเป็นจริงแล้วมันไม่มีอดีตและไม่มีอนาคต แต่อีโก้เนี่ยครับมันทำให้เราคิดว่ามีอดีตกับอนาคต ความจริงแล้วมันมีแค่ปัจจุบันปัจจุบันนี้เรารู้สึกอะไรขอให้เราทำตามนั้น ขอให้เราโฟลว์ไปกับความรู้สึกโดยไม่คิด ถ้าคิดเมื่อไหร่นะครับเราจะเริ่มทำตามโลกภายนอกเราจะเอาชีวิตอื่นเข้ามาในชีวิตของเราและเราจะไม่ได้อยู่บนเส้นทางของเราคือเส้นทางจิตวิญญาณของเราเราจะมีชีวิตไปตามอีโก้คือไปตามความคิดไม่ได้มีชีวิตไปตามความรู้สึกและอารมณ์ของเรา การใช้ชีวิตบน ความรู้สึกอารมณ์เนี่ยคุณต้องอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันเท่านั้นเพราะว่าอดีตและอนาคตไม่ไม่มี ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า เอ่อเมื่อวานนี้ คุณรู้สึกโกรธคุณรู้สึกอารมณ์เสียกับเพื่อนคุณอ่าเมื่อวานนี้คุณเกิดไปแล้วคุณโกรธไปแล้วอันนั้นคือคุณใช้ความรู้สึกและอารมณ์แสดงออกไปแล้วอ่า วันนี้ปุ๊บอารมณ์นั้นมันหายไปแล้วเพราะว่าคุณแสดงออกไปแล้ว เออคุณมาเจอเพื่อนคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณว่าคุณจะโกรธเขาไหม ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่บนความคิด คุณจะต้องโกรธเขา เพราะอีโก้มันจะทำให้คุณโกรธเขามันจะทำให้คุณคิดไปถึงเรื่องเมื่อวานนี้แล้วเรื่องเมื่อวานนี้จะกลับมาอีกครั้งแล้วคุณก็จะโกรธเขาเกลียดเขา อันนี้คือการใช้ชีวิตด้วยความคิดเอ่อถ้าเป็นการใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์นะ เอ่อเราจะไม่ไม่มีความคิดเราจะไม่คิดไปก่อนว่าถ้าเจอหน้าเขาอะเราจะโกรธเขาดีไหมนะเราจะรู้สึกยังไงเขาก็มันยังไม่ถึงเวลาเจอเขาพอถึงเวลาเจอเขาปุ๊บอย่างเงี้ย ให้คุณอยู่กับความรู้สึกถ้าความรู้สึกของคุณยังโกรธอยู่ ก็แสดงความโกรธนั้นไป แต่ถ้าความรู้สึกของคุณเอ่อไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรเขาแล้วคุณก็รู้สึกดีกับเขาไปเลยรู้สึกไปตามความรู้สึกนั้นไปเลยเพราะความรู้สึกโกรธอะไรนั้นมันหายไปแล้ว ความรู้สึกนะครับมันเกิดจากภายใน ถ้าเราแสดงออกสู่ภายนอกซะมันก็ออกไปแล้วมันหายไปแล้วมันไม่มีแล้วเหี้ย ถ้ามันมีอยู่นะแสดงว่ามันเป็นเพราะความคิดของมึงทำให้มึงรู้สึกโกรธเขาอีกรอบหนึ่งแล้วอีควาย ถ้ามันมีอยู่นะแสดงว่ามึงมีอีโก้เพราะมึงโกรธเขาเมื่อวานนี้ นี่มันปัจจุบันคือวันนี้แล้ว เมื่อวานนี้มันไม่มีแล้วมันผ่านไปแล้วมันกลายมาเป็นปัจจุบันแล้วมึงต้องอยู่กับความรู้สึกของมึงเท่านั้นเหี้ย เออ ถ้าเราใช้ชีวิตเออได้อย่างนี้ครับคือโฟล์ไปตามความรู้สึกไม่ต้องมาคิดว่าเออเมื่อวานกูยังโกรธกับมึงอยู่นี่ว่าไม่ต้องเลย เอออันนี้เป็นชีวิตของวิญญาณที่แท้จริง การที่เราเชื่อในความรู้สึกของเรานะครับผมจะบอกอย่างนี้ เออเวลาเราเห็นอะไรหรือเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดในโลกภายนอกเนี่ย ทุกอย่างจะเกิดก่อนแล้วในโลกภายใน เพราะฉะนั้นโลกภายในเราจะเซนส์เราจะรู้ก่อนแล้ว ผมถึงบอกให้คุณทำตามความรู้สึกและอารมณ์ภายใน สมมุติว่าภายในคุณรู้สึกดีกับเพื่อนคนนั้นแล้ว คุณก็ปล่อยโฟลว์ไปในโลกภายนอกคือพูดคุยกันเหมือนเดิมมีน้ำใจไมตรีกันเหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะเพราะคุณเซนส์วิญญาณคุณเซนส์อยู่ภายในแล้วว่าฮะว่ารู้สึกดีก็แสดงว่าเออณเวลาตรงเนี้ยเออคุณไม่มีอีโก้แล้วเออเพื่อนคนนั้นก็ไม่มีอีโก้มีคล้ายๆว่ามีน้ำใจไมตรีมีความประสงค์ดีต่อกันคุณสามารถที่จะ flow ไปด้วยกันได้ อันนี้แหละครับถ้าคุณตามตามความรู้สึกภายในนั้นเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกเอ่อบางอย่าง ไม่ดีกับเพื่อนคุณนั้นก็ให้ aware ไว้เลยว่าเอ่อยังมีอะไรที่ไม่ดีอยู่ในตัวเขาอ่าเราจะมีความรู้สึก และอารมณ์ไปตาม ปริมาณอีโก้ที่อยู่ในเราแล้วก็อีโก้ที่อยู่ในเขาหรือคนรอบข้างเพราะฉะนั้นชีวิตเราจะต้อง flow ไปตามความรู้สึก เพราะว่าวิญญาณจะ sense ก่อนแล้ว sense ในโลกภายในก่อนที่คุณคุณที่เป็นมนุษย์เนี่ยจะ sense ในโลกภายนอก ผมนึกบอกว่าเอ่อชีวิตในโลกภายนอกจะต้องสอดคล้องกับภายในหมายความว่าคุณรู้สึกอะไรภายในเนี่ยคุณจะต้องแสดงออกไปในโลกภายนอกวันนี้อาจจะรู้สึกดีกับเขาก็ดีไปอ่า แสดงออกในโลกภายนอกคือดีกับเขาไปวันพรุ่งนี้อาจจะรู้สึกไม่ดีกับเขาก็แสดงความรู้สึกไม่ดีออกไปเลย ในโลกภายนอก เพราะมันมีเหตุผลให้วิญญาณต้องรู้สึกอย่างนั้นซึ่งวิญญาณของคุณรู้สึกก่อนแล้วในโลกภายใน ขออย่าให้แบบว่ามองแต่ภาพโลกภายนอกแล้วก็เออใช้ความคิดตัดสินไม่ใช่คุณจะต้องเออใช้ความรู้สึกแล้วก็แสดงออกความรู้สึกนั้นจากภายในให้ออกสู่โลกภายนอกอันนี้แหละครับเป็นการใช้ชีวิตที่แท้จริงเราต้องใช้ชีวิตจากภายในสู่ภายนอกภายในคือความรู้สึกนะครับพอรู้สึกยังไงแสดงออกภายนอกไปพอแสดงออกไปแล้วปุ๊บความรู้สึกนั้นก็จะหายไป เราจะโฟลไปตามความรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆโดยเราไม่คิด แต่ถ้าเราคิดเนี่ยเราจะตั้งแง่ กับเอ่อสิ่งที่เราเจอในโลกภายนอกต่างๆเราจะคิดต่างๆซึ่งมัน ไม่ใช่ชีวิตเราอะเพราะชีวิตเราไม่ใช่อีโก้ไม่ใช่วิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ในโลกภายนอกไม่ใช่ความคิดและความเชื่อในโลกภายนอกชีวิตเราคือวิญญาณอยู่โลกภายในเราถึงต้องทำตามความรู้สึกและอารมณ์ภายในโอเคครับวันนี้นะครับหวังว่าคุณคงเข้าใจนะครับว่าการใช้ชีวิตที่แท้จริงเป็นอย่างไรการใช้ชีวิตที่แท้จริงคือใช้ชีวิตจากภายในสู่ภายนอกครับคุณจะต้องทำภายนอกให้สอดคล้องกับภายในคุณจะต้องรู้ก่อนว่าภายในคุณรู้สึกอะไรแล้วแสดงออกไปในโลกภายนอกนั้นอันนี้คือชีวิตของคุณโอเคครับไงวันนี้ขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับบริจาคให้ผมเป็นค่าใช้จ่ายรายวันได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ